สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปังหน้าชีสสูตรคีโตค่ะ เจี๊ยบได้ไอเดียมาจากช่องแม่บ้านสเปนนะคะ เห็นเขาทำแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากทำมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกค่ะ ไวทัลวีทกลูเตนค่ะ เจ็ดสิบห้า กรัม แป้งอัลมอนด์ หกสิบห้า กรัม โอ๊ตไฟเบอร์ ยี่สิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์หนึ่งฟอง น้ำมันมะกอก สิบห้า มิลลิลิตร น้ำตาลอิริทริทอล หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำอุ่น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา น้ำผึ้งครึ่งช้อนชา และยีสต์ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็วิธีก็เหมือนเดิมค่ะ นำน้ำผึ้งค่ะ ผสมกับน้ำอุ่น เสร็จแล้วเติมยีสต์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบจะใช้เครื่องนะคะ ตีด้วยเครื่องก็ผสมของแห้งลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะใช้ตะขอนะคะ กวนๆให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือเลยค่ะ ยีสต์ค่ะ น้ำมันพืช ตัวนี้น้ำมัน เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเนยก็ได้นะคะ และไข่ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบตอกใส่อันนี้ก่อน เผื่อไข่เสีย อ่า เทลงไปเลยค่ะ กวนๆให้เข้ากันค่ะ ไปที่เครื่องกันค่ะ เดินเครื่องความเร็วปานกลางค่ะ ตีไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าส่วนผสมจะไม่ติดโถนะคะ นวดเสร็จแล้วก็นำมาแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ ได้ประมาณชิ้นละ ห้าสิบห้า กรัมค่ะ หก ชิ้น แบ่งเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเป็นรูปกลมนะคะ แล้วพักไว้ ห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เรามาขึ้นรูปกันค่ะ นำก้อนโดที่เราพักไว้มาคลึงนะคะ เป็นแผ่นบางๆนะคะ ความกว้างประมาณหนึ่งคืบนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆม้วน ม้วนๆเข้ามานะคะ กดเบาๆค่ะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะ ม้วนๆจนสุดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ บีบตะเข็บนะคะ ตรงช่วง หัวท้ายและตรงกลางนะคะ บีบให้ให้แนบสนิท เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วคลึงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตะเข็บเรียบไปกับตัวโดทั้งหมดนะคะ แล้วนำไปพักที่ถาดค่ะ ทำจนครบทุกอันเลยนะคะ แล้วนำผ้าหรือแผ่นพลาสติกนะคะ มาปิดกันแป้งโดเราแห้งนะคะ
หลังจากที่พักแป้งนะคะ ไป ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เจี๊ยบจะมาเปิดเตาอบนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาไฟบนล่างนะคะ ระหว่างรอเราจะมาแต่งหน้าด้วยชีสค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นมอสซาเรลล่าชีสขูดนะคะ แปดสิบ กรัม อันนี้เกาด้าชีส ยี่สิบห้า กรัม ตัวนี้เจี๊ยบขูดไว้นานแล้วค่ะ มันจะดูนิ่มๆ ตัวนี้เป็นพาเมซานชีส ยี่สิบห้า กรัมค่ะ เพื่อนๆมีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ผสมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ตกแต่งด้านหน้าขนมปังด้วยชีสค่ะ
จากนั้นเจ๊จะนำน้ำนะคะ มาทาบนหน้าแป้งโดเรานะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเอ็กวอตนะคะ ไข่แดงผสมกับน้ำ หรือใช้ไข่แดงผสมกับวิปนะคะ ทาบนแป้งโดเรานะคะ
อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชีสที่เราเตรียมไว้ค่ะ วางไปเลย วาง แล้วเจี๊ยบจะกดๆนิดนึงด้วยนะคะ ให้มันติดค่ะ อ่า กดกด
เสร็จแล้วโรยด้านหน้านะคะ ด้วยมายองเนสอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวมายองเนสคีโตนะคะ เจี๊ยบได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ โรยด้านหน้าเลยค่ะ ตามชอบเลยค่ะ มากน้อย และแต่ง สีสันเพิ่มด้วยพาสเล่สับนะคะ เอาไว้ทั่วเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ
ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาไฟบนล่าง ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมฉุยเลย เดี๋ยวเรามาพักให้คลายร้อน นิดนึงแล้วเรามาชิมกันค่ะ ดูนะคะ แป้งนุ่มมากค่ะ มาชิมกันค่ะ ตัวนี้นะคะ แป้งจะนุ่มๆค่ะ ตัวชีสนะคะที่อยู่ด้านนอกก็จะมีส่วนที่กรอบๆด้วยนะคะ
หลังจากที่ชิมแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าแป้งนุ่ม เอ่อ เค็มๆ มันๆ ไม่หวานค่ะ
ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วกดติดตามช่องป้าเจี๊ยบชวนทำไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ